เขาทำอะไรอยู่นะ ไปแอบดูไหม ไปไป อยากรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ไป
เอาหมดเลยป่ะ
ฮะ
เอาหมดเลยอ่ะ
เอาดิให้เอาก็เอา
ไอ้ค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ <laughs> เอาหมดเลยไหมก็หั่นไว้ดิเดี๋ยวเผื่อหนูเอาเผื่อทำอะไรไงจะได้หั่นทีเดียวไปเลยไง ถูกปะ ดีปะ จ้ะ อืม
นี่หันไม่ออกเลย
ขอกำลังใจหน่อยสองนิ้ว สองนิ้ว่
ไม
ไงแอนแอนแอนหมูกระทะ โอเคงั้นเดี๋ยวขอไป กินก่อนนะบ๊ายบาย